สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาหัวมาตัด
มื้อนี้พามาเยี่ยมชมฟาร์มงัวเพิ่นเด้อครับเด้อ พาเบิ่งงัว เกษตรกรเพิ่นเลี้ยงงัวแล้วสิพามาสอบถามเพิ่น เพิ่นมีตัวขายบ่ แล้วเพิ่นเลี้ยงจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามรับชมนำกัน
มันสดได้มันหยอกมันรุดยาก
ยืนขวางทางมันเด้ ส้นไป
หญ้านี่บ่ได้บ่อันนั้นบ่ได้ปลูกบ่หรือไปเกี่ยวเอามาโลดบ่
โอ้ยเนี่ยสวนบักที่ดา เกษตรโพธิ์ทองนั่นไหม
โอ้หาเกี่ยวน้ำสวนเพิ่น
เออปลูกก็ปลูกงาปลูกก็นี่
หญ้าปลูกก็มีคือกัน แต่ว่าช่วงนี้หญ้าเขาเจ้ามันเลยไปเอามาจากสวนเขาเจ้า
เจ้าอัน ให้เขาเจ้าเฮ็ดบุญ
โอ้เฮ็ดจัดงานบ่
จัดงานเลยไปเอาหญ้าออกซะก่อน
ไปเอาหญ้าออกให้เพิ่น ได้ปล่อยไปข้างนอกบ่งัวนี่
บ่ได้ปล่อยไปใส่แล้วคนค่าเฮ็ดงาน
โอ้เอาเลี้ยงไว้แบบนี้โลด
เออ ปล่อยไปค่าคอกมันสิ
บ่ได้หนีหยังจักเที่ย
เออ
มีแต่หาหญ้ามาให้กินเอา
เออ
ส่วนคนนี่ไปเฮ็ดงานบัดติ
คนไปเฮ็ดงาน
โอ้
เฮ็ดงานคู่มือ
งัวนี่ฮะ
ไปพ่อ
เฮ็ดงานพร้อมเลี้ยงงัวพร้อมแต่ว่างัวน่ะบ่ได้ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเลี้ยงไว้ ยืนใส่คอกไว้โลดมีเดินอยู่
เดิน
ซื้อมาบ่งัวซื้อเลี้ยงงัวคอก
เลี้ยงงัวคอกเลย มันคนจะกินหญ้า
มือละจักล้อเฮามันจังอิ่มนี่
เมื่อแล้วรถนี่ดิ
พ่ออย่าบอกมือละรถนี่
โอ้ยพ่อแล้วรถนี่มันโมหน่อยๆเด้นี่
โอ้
ทำปิกอัพกูเด้นี่
รถหนึ่งเนาะมือหนึ่งเนาะ เลี้ยงมาได้จักปีเลี้ยงงัวนี่
3-4 ปีนี่ละ
3-4 ปีแล้วมีตัวขายไปแน่ละไป
ขายสาม
ได้หลายไปได้แล้ว
ขายสามตัวมันตกเป็นแสนพอดี
โอ้ได้เป็นแสนพุ่นบ่
เออ
เลี้ยงมา3 ปี เฮาลงทุนที่เลี้ยงนี่หลายปานใดเลี้ยงทุเลี้ยงงัวนี่
ลงทุนที่แรกก็บ่หลายมันซื้อบ่ได้ซื้องัวแม่เนี่ยแม่อัน ซื้องัวแม่สาวอะนะ
ซื้อแม่สาวมาเลี้ยงเอา
ตัวละ40,000
ซื้อมาจักตัวที่แรก
ซื้อมาสองตัว
80,000
เออ
โอ้แม่นี่แม่ใหญ่นี่ซื้อมาแต่กี่แต่มันเป็นสาวพุ่นบ่
เออแล้วเป็นสาว
โอ้ก็ได้ลูกได้หลานมัน
เออ
แล้วก็
ขายลูกมันออกไปนี่ลูกมันตัวขาวนี่แม่นึง
โอ้ขาย
แม่แดงนั่นกับบักเทือกนั่น อันนี้แม่นางเนี่ยเขาก็ซื้อนี่
ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่
หลายปานใดแม่นางนี่
แม่นางซื้อมาเช่าหา
นี่บ่25
เออ
โดนมาไปนี่
โอ้ยโดนเติบเลยได้แต่สงกรานต์
ห่วย มันคือสิซื้อแพงแท้ คือซื้อแพงแท้
ห่วย แม่มันงามเนาะ
โอ้ซื้อเอาแนวแม่มัน
แนวแม่มัน
<laughs> จักแล้วคืองัวตัวน้อยๆนึง25ว่าติ
อืม
แต่ขายไปก็3-4ตัว
3-4ตัว
ได้เป็นแสน ฮอดบ่แสน
3ตัวว่าได้แสน
โอ้3ตัวได้แสนหนึ่งพอดี
แสน 500 600นะ
เอาก็เป็นได้กำไรตัวเนาะ
โอ้ยก็ได้
เพราะว่า
ก็ได้น้ำลูกมันนั่นล่ะ
เลี้ยงงัวซื้อลงทุนที่เลี้ยงนี่80,000มาขายได้แสนหนึ่งล่ะ
ลูกมันก็ 80,000
ก็เลี้ยงงัวอยู่5ตัว
เลี้ยงงัว5ตัว
เลี้ยงมา3ปี เอามันก็ถือว่า ได้กำไรอยู่ซั่นเลี้ยงงัวเนาะ ใครก็เฮ็ดอย่างอื่นอยู่แม่นบ่
ใครกลัว
เฮาก็มีเวลาไปเฮ็ดงาน
เขา มีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นพร้อม
โอ้เอามาเลี้ยงยืนใส่คอกไว้แล้วเกี่ยวหญ้าให้กินหนีไปเฮ็ดงานเลย
ไปเฮ็ดงานหรอ
ก็มีรายได้อีก
ไปตัดหญ้าเลยลางหม่องเขาก็ให้เงิน
โอ้ได้เงินพร้อม
ได้เงินพร้อมลางหม่องก็ได้น้ำมันพร้อม
แน่
ซื่อๆน่ะ
บ่แม่นว่าได้ตัดซื่อๆเนาะ
บ่ตัดซื่อๆ
ก็ได้มาให้งัวกินโอ้ประโยชน์ล้วนๆเลยเนาะ ดี
ยามแล้งมาเฮาก็หญ้าเฮาปลูกไว้ก็มี
โอ้หญ้ามีแรงก็มี
หญ้า
บ่มีตัวอยากขายบ่หรือจั่งใด
มันอยากขายก็ มันหญ้ายังหลายอยู่
โอ้หญ้าหลายอยู่หั้นน่ะอยากขายหันมีหญ้าเบิดจั่งสิขายเนาะ
พ่อแม่น่ะมันก็สมเลย
สมเบิดล่ะ
ยังแต่แม่นี่พ่อได้สม
มันลูกมันตัวใดนี่
ลูกตัวขาว
ลูกสีขาวลูกยังน้อยอยู่เนาะ
เขาก็ได้3เดือนว่าเนาะ
วิธีการเลี้ยงเฮาก็เลี้ยงแบบนี้แหละบ่ติ
เรื่องแบบนี้แหละ มันฮอด
เฮาล่ามไว้ก็เว้นมาก็ไปเฮ็ดงานปล่อยไว้ผู้เดียวบ่
เหลือก็อยู่จั่งซี้แหล้วน้ำมันก็ถึงเบิดทุกวัน
โอ้น้ำก็วางไว้แล้วมึงอยากมึงหากินเองแม่นบ่ หญ้าก็หาไว้ให้แล้วเขาไปเฮ็ดงานเฉย
เฮ็ดงาน
บ่มีผู้เฝ้าบ่ยังเว้นมา
บัว
ปล่อยไว้โลด
ปล่อยไปเลย
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่ไปไส
เลี้ยงง่ายตัวเลี้ยงงัวนี่แหม
บ่ได้
ควายเด้ควายเด้เป็นจั่งใดเลี้ยงควายเคยเลี้ยงบ่
เลี้ยงควาย3ตัว
แต่ก่อนบ่ เป็นจั่งใดคือเซาเลี้ยง
ขุดบวกแต่ข้างหลังหั่นน่ะมัน
โอ้มีสาน้อยไว้พร้อม
ขุดเอาคักๆนี่แหล้ว
โอ้กลเอา
กวนเดา
เอาบ่
กะว่าน้ำมันสิแห้งแล้วก็
เป่งลงไป
เป่งน้ำในแอ่งลงหั่น
ก็เฮ็ดคือกันก็เลี้ยง
ควายน้อยเนาะเอามาเลี้ยงเขาสิเอาแม่นไปขาย
บ่ เออๆๆ
เขาบ่แม่เขาบ่แม่นขึ้นรถแล้วเหลือควายน้อย3ตัว มันก็ไปกินหญ้าอยู่ในห้างหัน หญ้าเต็มห้างแล้ว
ก็ไปนอนบวก
นอนบวก
คนก็ไปเฮ็ดงานคือเก่า
น้ำในทอคนก็เฮ็ดงานคือเก่า
บ่ลักหนีบ่
มันหนีไปไสเด้
โอ้
มันละหูของมันเพราะมันใส่ตายเนาะมันแม่มันก็
เฮ็ดจั่งใดคือเซาเลี้ยงควาย
โอ้ย มันลูกเอาเมียมันบ่มีเงินตอนนั้น
โอ้ขายลูกขาย
ขายเอา
ลูกขายไปแต่งลูกไผ่
ตืมแต่งลูกไผ่
ก็เลยมาเริ่มเลี้ยงควายใหม่บัดนี้มาเลี้ยงงัวบัดนี้เลือกจากควายมา
เลี้ยงงัวใหม่
ขาดบ่ได้เนาะคอกนี่เนาะต้องมีติด
โอ้ยตรงนี้
ซ้ำมีเงินฝากพุ่นเด้เนาะแม่นบ่ เฮาอยากถ้ายามจำเป็นก็ขายแม่นบ่
เขาให้200,000
ฮะ
เบิดสุตัว
เบิดซุตัวนี่ให้200,000 ลงทุน80,000
บ่แล้ว ลงทุน80,000แต่ว่ามันกำไรมัน
กำไรก็ไปแล้วเด้แสนหนึ่งน่ะ
ไปและละกำไรอันนั้นแต่ว่า
ก็ได้อีกเขาให้
ก็พื้น
แต่ว่าพื้นที่ยังอยู่เนี่ยเขาให้200,000
เออ
ว้ายมันก็ดีปานตัว เลี้ยงมา3ปี
ดีแต่ว่าเสียดายมัน
หึซื้อใหม่บ่ดีบ่เฮา
เสียดายมันแม่น่ะมันเกิด5-6 เดือนได้มันคลอดลูก
บ่ เฮาขายแล้วอันซื้อมาใหม่แล้วเขาให้ราคาดีเนาะ
มันสิบ่ได้คือซุ่มเก่ามันนี่แหละ
บ่
เฮาได้ลึงได้คุ้นเคยมันแล้ว
โอ้มันได้คุ้นได้เคยกับมันแล้วมันก็สิลึงกับเจ้าของเนาะหันไปซื้อใหม่มามาลูบมาค้ำใหม่แมันบ่
เอามาใหม่ เออ
ส่วนสิมาฮู้มาคุ้นอยู่ก็ใช้เวลาอีก
เออ
ก็เลี้ยงไปนี่แหละเนาะ ถ้าขายลูกมัน
อืม
ลูกเถิกบ่ลูกตัวนี้มันลูกเถิกบ่
เถิก
โอ้เป็นเถิก เขาให้หลายเป็นเถิกนี่
ก็39
เถิกนี่บ่39,000
อืม
โอ้พ่อค้ามาให้บ่
เออพวกในห้อยเขาบอกโจรนะ
โอ้มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นงัวเถิกน้อยมีตัวอยู่กลางนี่ เพิ่นว่าให้ 39,000
39 เออเขาให้
ให้มันขายก็ได้อีหลีบ่39,000นี่
ได้อันแล้วบัวแต่อันนั้นเดียว
โอ้งัว 39,000โอ้
บ่ว่าขายน่ะนะ
ก็เบิ่งแหน่เนาะ25,000แม่นี่แม่
เออ
แต่มันยังน้อยบ่เด้พี่น้องว่าแม่นเดียวนี้เดี๋ยวนี้สิเป็นเท่าใดนี่3บ่นี่
ก็สิพูดละ
ห้วยมันปานน่ะบ่งัวคุมื้อนี่
ว้ายมันแพงเด้ เนื้อมันบ่ได้ลงราคาจังแม่นเนาะ
เนาะเนื้อเพิ่นยังพุ่งขึ้นหน้าอยู่แม่นบ่
อืม
โอ้
บ่ได้ขาย ได้ขายเบิดเลี้ยงงัวนั่นแต่ขี้มันยังได้ขาย
โอ้ขี้ก็ได้ขาย
อืม
ได้ขายทุกอย่างมันบ่มีหลบ
บ่มีหลบ
โอ้เลี้ยงงัวนี่ ก็ถือว่าได้ทุกอย่างเนาะ ก็บ่มันอย่างยาก
อืมบ่ยาก
หันยากคือคนขี้คร้านเนาะ
อืม
พวกยากนะ ให้แม่นผู้เขาอยากเลี้ยงนี่แนะนำเขาแบบใดให้มันเขาเลี้ยงเลี้ยงใหม่ๆผู้บ่เคยเลี้ยงเที่ยนี่
เลี้ยงใหม่ก็หาแม่พันธุ์ดีๆนั่นแหละ
โอ้อยากแนะนำว่าให้ซื้อแม่พันธุ์ดีๆ
เออคันสิเลี้ยงเอาลูกมัน คันสิเลี้ยงขายก็หาเอาตัวจ่อยๆมาขุนเอาโลด
โอ้ หันสิเลี้ยงเฮ็ดแม่พันธุ์เฮ็ดลูกขายนั่นหาแม่พันธุ์ดีๆ
เออ เออ
หันสิเลี้ยงอันอ้วนออกกำไรหันซื้อตัวจ่อยๆมาเลี้ยง
เออ
แต่แนะนำแบบนี้มันบ่หันผู้
เออ
อยากเลี้ยงมือใหม่เนาะ
อืมแนะนำมันอ้วนแล้วเขาก็ ให้เราเงินน่ะราคามันน่ะ
โอ้เขาจ่อยๆมาเลี้ยงมันอ้วนขึ้นก็ขาย
เอา เออ ขาย
ไปซื้อตัวใหม่มาอีก
อืม
มาหันได้ซื้อดูเนาะ
ไปซื้อดู
บ่คือเรียกแม่พันธุ์ดีๆมาซื้อแล้วขยายพันธุ์เอานี่ก็สำบายแม่นบ่
เอออันนี้
ก็ง่ายอีกอย่างหนึ่ง
กันที่อันนั้นต้องซื้อแม่กับลูกก็ซื้องัวอย่าไปซื้องัวเดียวมันยาก
โอ้ซื้องัวโคม
ซื้องัวคม
มาเลี้ยงมันจะง่าย
อืม
หันไปซื้องัวเดียวแล้วยาก
ยาก
มันยากแบบไหนมันบ่กินหญ้าบ่
มันเกิดมันสมเอามาสมเนาะเฮาเกิดสมบ่ติดแล้วก็ ยากแล้ว
เบิ่งยากซ่อมยาก
เออ
หันมี
คันซื้อแม่ม่านก็บ่เป็นตาซื้ออีก
เปียงได้แม่ม่านนี่
แม่ม่านเกิดออกมาซื้อมาแพงๆมาหรูลูกแล้วก็บ่ได้อีหยัง
บ่ได้หยัง
ต้องเริ่มต้นใหม่บาดนี้สวมใหม่
สวมใหม่อีก
เออซั่วสิฮอดเวลามันออก
เออ
ตั้งดนตั้งนานซั่วสิได้
หันซื้อมาหันแม่ลูกมามันเห็นหรอแม่นบ่
เออเห็นหลอดมันตัวหนึงเสียก็ได้ตัวหนึงขึ้น
<laughs> ได้การนี่แนวคิดดีเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเอาเด้อหันมาเบิ่งก็ได้
จังซี่มาหัด มาจังซี่ลูกมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ใหญ่ไปเรื่อยในท้องก็มีอีก
ในท้องก็มีอีก
ก็รอแต่สะคลอดอย่างเดียว
เออ
ตัวลูกติดมาก็ใหญ่ไปเรื่อยๆเพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆโอ้ดีเนาะ
ใหญ่ไปเรื่อยๆ เออ
ก็แนะนำให้พี่น้องเด้อเกษตรกรผู้มือใหม่ๆเด้อหันอยากเลี้ยงงัวเพิ่นว่า ให้เลี้ยงงัวโคมว่าซั่นมันจังได้ไวเพิ่นว่า
อืม
เขาให้200,000ล่ะบ่ขายบ่ติ
บ่
เลี้ยงไว้ซะก่อนเนาะยังบ่ได้จำเป็นอีหยัง
อืม
เฮาก็เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงยากเลี้ยงง่ายๆหนึง
ก็บ่อึดบ่อยาก
ซื้อว่าจังไดเจ้าอยู่บ้านหยังหม่องนี่
ซื้อแก
ซื้อแก่บ้านทุ่งเปื่อย
เออ
เออลางเที่ยผู้จักมาเบิ่งว่า
เออ
มาโหลดซื้อว่าแก่เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านทุ่งเปื่อย อันอยากมาส้มงัวเพิ่นงัวงามเพิ่นก็หลายโตอยู่ลางเที่ยมาซื้อ ลางคาเพิ่นแบ่งให้เด้อพี่น้องเด้ออันอยากไปเฮ็ดพันธุ์ก็ได้